หลายคนสงสัยว่าอยากแก้ปัญหาปากท้องทำไมต้องไปแก้รัฐธรรมนูญคำตอบที่ได้ยินบ่อยคือ เพราะรัฐธรรมนูญ 60 ผูกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ไว้เป็นกรอบบังคับรัฐบาล แต่ก็มีคนแย้งว่ามันก็แค่กรอบไม่เห็นมีกฎหมายห้าม รัฐบาลทำไม่ได้เอง แต่ข้อเท็จจริงคือทำได้ในทางทฤษฎี แต่ยากมากในทางปฏิบัติ เพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนคำว่าห้าม แต่เขียนว่ารัฐบาลทุกชุดต้องดำเนินนโยบายให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และนี่ไม่ใช่แค่คำสวยๆ แต่มันผูกกับการตรวจสอบ การร้องเรียน และการตีความทางกฎหมายจริง ๆ ปัญหาคือปากท้องต้องการความเร็ว แต่ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเป็นแผนระยะยาวจากอดีตที่ถูกออกแบบให้เปลี่ยนยากมาก ถ้ารัฐบาลจะออกนโยบายแรงๆ เช่น โยกงบจำนวนมาก เปลี่ยนทิศทางเศรษฐกิจ เพิ่มสวัสดิการแบบเร่งด่วน คำถามแรกที่เจอทันทีคือ สอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่ ถ้ามีคนร้อง นโยบายชะงัก หน่วยงานไม่กล้าทำ ข้าราชการเลือก save ตัวเอง นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุติ แต่มันคือพฤติกรรมจริงของระบบ ในโลกการเมืองจริง นักการเมืองและข้าราชการไม่เลือกนโยบายที่เสี่ยงโดนเล่นงาน ต่อให้นโยบายแก้ปัญหาได้จริง แต่ถ้ามีความเสี่ยงว่าอาจถูกตีความว่าขัดยุทธศาสตร์ อาจถูกตรวจสอบย้อนหลัง อาจกลายเป็นคดีทางการเมือง นโยบายแบบนั้นมักจะถูกลดความแรง หรือไม่ถูกผลักดันเลย ผลคือรัฐบาลรู้ปัญหา แต่แก้ไม่สุด เพราะความเสี่ยงสูงเกินไป แต่ก็ยังมีคนบอกว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีดี เพราะนโยบายจะได้ไม่เปลี่ยนไปมา ประเทศพัฒนาต่อเนื่อง ดูเป็นเหตุผลที่ดี แต่ความต่อเนื่องควรมาจากเสียงประชาชนผ่านการเลือกตั้ง นโยบายดี ประชาชนเลือกให้กลับมาทำต่อ นโยบายไม่ดีก็แพ้เลือกตั้งไป ไม่ใช่การล็อกประเทศไว้ด้วยแผน 20 ปี ต่อให้แผนจะพาประเทศเจอวิกฤตแค่ไหน ก็ยังต้องทำตาม เปลี่ยนออกไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งเหมือนเปลี่ยนรัฐบาล สรุปให้ตรงประเด็นที่สุดคือ ปากท้องต้องแก้เร็ว ยืดหยุ่น แต่แผน 20 ปีไม่ยืดหยุ่น ระยะยาว เปลี่ยนยาก ประเทศที่บริหารได้ดีจะแยกชัดว่าเรื่องระยะยาว มีกรอบแต่แก้ได้ เรื่องปากท้องเร่งด่วนต้องให้รัฐบาลตัดสินใจเร็ว แต่ระบบปัจจุบันเอาแผนระยะยาวมาคุมทุกนโยบาย รวมถึงเรื่องเร่งด่วน ปัญหาเฉพาะหน้า ผลคือประเทศเต็มไปด้วยปัญหา และไม่พัฒนาตามที่หวัง ถ้าอยากให้รัฐบาลที่ประชาชนเลือกแก้ปัญหาปากท้องได้จริง ทันวิกฤตและรับผิดชอบต่อประชาชน ต้องแก้รัฐธรรมนูญเพื่อปลดล็อกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และผมอยากถามกลับว่าถ้าแผน 20 ปีดีจริง ทำไมปัญหาปากท้องถึงยังแก้ไม่ได้สักที หรือสิ่งที่ต้องแก้อาจไม่ใช่แค่นโยบาย แต่คือกติกาที่ล็อกประเทศไว้กับอดีต 8 กุมภาพันธ์ เข้าคูหา เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อให้กฎหมายยุคอนาล็อกทันโลกยุค AI